นี่นะครับ ส่วนนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นตู้เชื่อมนะครับ เป็นเป็นกันครับสามร้อยแปดสิบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นทำอะไรต้องมีความ ระมัดระวังนะครับ safety ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ช่างก็จะทำการบัดบัดกรีครับ ซ่อม ซ่อมตัวที่ มันขาดนะครับ ขาคอยเรามันขาดนะครับ รับไฟฟ้า แรงดันสูงจ่ายมาจากข้างนอกนะครับ ตู้แคปแคปแบงค์มาเลย แล้วก็มาลงมาหา
พลาสติกละลายด้วย
ไม่เป็นไร ได้อยู่
พลาสติกละลายด้วย
ไม่เป็นไร ได้อยู่ นี่นะครับ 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 ช่างก็ทำการ บัดกรีนะครับ บัดกรีขาคอยให้มันติด ให้มันติด ให้มันติดกันที่เราจะซ่อมเครื่องจักร ต้องตัดไฟทุกระบบ ตัดไฟมาให้ไฟ เข้ามาครับ ป้องกันอันตราย ตัวนี้เป็นไฟฟ้าแรงดันสูงนี่นะครับ ส่วนนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นตู้เชื่อมนะครับ เป็นเป็น กำลังบัดกรีให้มันติดกัน
นี่นะ
อ่า น่าจะโอเค ตัวเล็กๆแค่นี้ทำให้เครื่องจักรเราเดินไม่ได้นะครับ
ละลายเยอะหน่อยละลาย
มันเป็นมันเป็นสะพานไฟระหว่างคอยกัน นะครับ เชื่อมกันตัวนี้ ในการบัดกรีเลย บัดกรีในเครื่องจักรเลย พอแล้ว พอแล้ว พอพอ โอเค นี่นะครับ มันเดิน จี้ตะกั่วตัวนั้นให้มันละลายลงมา ตะกั่วตัวอยู่ข้างบนน่ะ จี้ไว้ นี่นะครับ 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 ช่างก็ทำการ บัดกรีนะครับ บัดกรีขาคอยให้มันติด ให้มันติด ให้มันติดกัน
พลาสติกละลายด้วย
ไม่เป็นไร ได้อยู่ พอแล้ว พอแล้ว พอพอ โอเค นี่นะครับ ที่เราจะซ่อมเครื่องจักร ต้องตัดไฟทุกระบบ ตัดไฟมาให้ไฟ เข้ามาครับป้องกันอันตรายตัวนี้เป็นไฟฟ้าแรงดันสูงครับ นี่นะครับ ตัวเล็กๆแค่นี้ทำให้เครื่องจักรเดินไม่ได้นะครับ
ละลายเนี่ยนะละลาย
รับไฟฟ้า แรงดันสูงจ่ายมาจากข้างนอกนะครับ ตู้แคปแคปแบงค์มาเลย แล้วก็มาลงมาหา ตัวเล็กๆแค่นี้ทำให้เครื่องจักรเดินไม่ได้นะครับ
ละลายเนี่ยนะละลาย
รับไฟฟ้า แรงดันสูงจ่ายมาจากข้างนอกนะครับ ตู้แคปแคปแบงค์มาเลย แล้วก็มาลงมาหา นี่นะครับช่างก็ทำการ บัดกรีนะครับ บัดกรีขาคอยให้มันติดให้มันติด ให้มันติดกัน กำลังบัดกรีให้มันติดกัน
นี่นะ
อ่าน่าจะโอเคแล้วล่ะโอเคแล้ว แต่มันเป็นก้อนใหญ่ๆเออ ขอให้มันติดกันแล้ววิ่งหาวิ่งหากันได้ ตัวนี้ใช้ระบบระบายความร้อนด้วยด้วยด้วยน้ำนะครับเห็นไหมท่อน้ำโอเคแล้วล่ะโอเคแล้ว แต่มันเป็นก้อนใหญ่ๆเออ ขอให้มันติดกันแล้ววิ่งหาวิ่งหากันได้ นี่นะครับ นี่นะครับ ดูครับสามร้อยแปดสิบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นทำอะไรต้องมีความ ระมัดระวังนะครับ safety ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับสามร้อยแปดสิบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นทำอะไรต้องมีความ ระมัดระวังนะครับ safety ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ช่างก็จะทำการบัดบัดกรีครับซ่อม ซ่อมตัวที่มันขาดนะครับ ขาคอยแล้วมันขาดนะครับ นี่นะครับส่วนนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นตู้เชื่อมนะครับ เป็นเป็น นี่นะครับช่างก็ทำการ บัดกรีนะครับ บัดกรีขาคอยให้มันติดให้มันติด ให้มันติดกัน พอแล้วพอแล้วพอพอ โอเค นี่นะครับ มันเดิม จี้ตะกั่วตัวนั้นให้มันละลายลงมาตะกั่วตัวอยู่ข้างบน จี้ไว้ โอเคแล้วล่ะโอเคแล้ว แต่มันเป็นก้อนใหญ่ๆติดเออ ขอให้มันติดกันถ้าวิ่งหาวิ่งหากันได้ ดูครับสามร้อยแปดสิบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นทำอะไรต้องมีความ ระมัดระวังนะครับ safety ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะซ่อมเครื่องจักร ต้องตัดไฟทุกระบบ ตัดไฟมาให้ไฟ เข้ามาครับป้องกันอันตรายตัวนี้เป็นไฟฟ้าแรงดันสูง พอแล้วพอแล้วพอพอ โอเค นี่นะครับ ตัวนี้ใช้ระบบระบายความร้อนด้วยด้วยด้วยน้ำนะครับเห็นไหมท่อน้ำนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ช่างก็จะทำการบัดบัดกรีครับซ่อม ซ่อมตัวที่ มันขาดนะครับ ขาคอยเรามันขาดนะครับ
พลาสติกเขาละลายหมด
ไม่เป็นไร ได้อยู่ นี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับ
พลาสติกเขาละลายหมด
ไม่เป็นไร ได้อยู่
พลาสติกเขาละลายหมด
ไม่เป็นไร ได้อยู่ นะครับ นี่นะครับช่างก็ทำการ บัดกรีนะครับ บัดกรีขาคอยให้มันติดให้มันติด ให้มันติดกัน ตัวนี้ใช้ระบบระบายความร้อนด้วยด้วยด้วยน้ำนะครับเห็นไหมท่อน้ำนี่นะครับช่างก็ทำการ บัดกรีนะครับ บัดกรีขาคอยให้มันติดให้มันติด ให้มันติดกัน ในการบัดกรีเลยบัดกรีในเครื่องจักรเลย
พลาสติกเขาละลายหมด
ไม่เป็นไร ได้อยู่ ดูครับสามร้อยแปดสิบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นทำอะไรต้องมีความ ระมัดระวังนะครับ safety ร้อยเปอร์เซ็นต์
พลาสติกเขาละลายหมด
ไม่เป็นไร ได้อยู่ นี่ครับ นี่นะครับ ที่เราจะซ่อมเครื่องจักร ต้องตัดไฟทุกระบบ ตัดไฟไม่ให้ไฟ เข้ามาครับป้องกันอันตรายตัวนี้เป็นไฟฟ้าแรงดันสูงที่เราจะซ่อมเครื่องจักร ต้องตัดไฟทุกระบบ ตัดไฟไม่ให้ไฟ เข้ามาครับป้องกันอันตรายตัวนี้เป็นไฟฟ้าแรงดันสูง นี่นะครับช่างก็ทำการ บัดกรีนะครับ บัดกรีขาคอยให้มันติดให้มันติด ให้มันติดกัน
ตอนนี้ช่างก็จะทำการบัดบัดกรีครับซ่อม ซ่อมตัวที่ มันขาดนะครับ ขาคอยเรามันขาดนะครับ
นี่ครับ นี่ครับ ที่เราจะซ่อมเครื่องจักร ต้องตัดไฟทุกระบบ ตัดไฟไม่ให้ไฟ เข้ามาครับป้องกันอันตรายตัวนี้เป็นไฟฟ้าแรงดันสูง
พลาสติกละลายดิ
ไม่เป็นไร